ซาร่าเผยเหตุผลพ่อลูกขาดการติดต่อย้ำไม่เคยกีดกันไมค์ ล่าสุดซาร่าได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้เป็นครั้งแรก พร้อมเผยว่าอยากให้ทุกคนฟังเรื่องราวจากปากตน เพราะช่วงที่ผ่านมามีคนอ้างเป็นตัวและเป็นคนสนิทค่อนข้างมาก ยืนยันที่ผ่านมาพ่อลูกได้คุยกันอยู่ จนมาถึงช่วงที่ลูกชายอยู่ภูเก็ต แล้วตัวเองอยู่กทม และลูกชายทำที่ชาร์จแบตนาฬิกาที่คุณพ่อเขาซื้อให้หาย และทางที่บ้านก็ช่วยกันหาเจอ และก็แชทให้คุยกับพ่อเรียบร้อยแล้ว ซึ่งผู้ใหญ่เองก็ยังลืมของกันได้เลย ตอนนี้แม็กเวลล์อยู่ที่ภูเก็ตกับครอบครัวของซาร่า ซึ่งแน่นอนไมค์ได้คุยกับลูกชายแล้วเมื่อ สองถึงสาม วันหลังจากที่เป็นข่าว ซึ่งถามว่าการที่ไมค์โพสต์แบบนั้นมีผลต่อการตัดสินของศาลไหมนั้น ส่วนตัวตนเชื่อว่าหลักฐานในชั้นศาลกับสื่อมันแตกต่างกัน ผู้พิพากษาพิจารณาจากหลักฐานและข้อเท็จจริง ซึ่งไม่ได้มีหลักฐานการกีดกัน การกีดกันมันไม่ใช่ความจริง ส่วนตัวเชื่อว่าในศาลยุติธรรมที่สุด ให้ความยุติธรรมกับไมค์ ซาร่า และแม็กเวลล์ โดยมองผลประโยชน์สูงสุดกับลูกเป็นหลัก และในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะต้องไปขึ้นศาล ตนอยากให้จบลงด้วยดี ที่ผ่านมาพยายามให้ทนายติดต่อ เพื่อขอไกล่เกลี่ย แต่ทางทนายฝั่งไมค์ไม่ได้ติดต่อกลับมา เรื่องการเซ็นรับรองบุตร มีแน่อยู่แล้ว เพราะสำหรับตนได้ให้สิทธินั้นตั้งแต่วันที่ให้ไมค์เซ็นใบเกิดลูก ส่วนตัวตอนนี้อะไรที่เป็นผลประโยชน์กับลูกยอมตลอด และล่าสุดก็ได้มีการล็อกคิวล็อกตารางวันพ่อ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไว้ให้พ่อกับลูกได้ทำกิจกรรมแล้ว ส่วนกรณีขอวาดิมพ่อของน้องเอมิลี่ นั้นซาร่าเผยว่าไม่ขอพูดถึง เพราะอีกฝ่ายไม่ใช่คนในวงการ ตนไม่อยากเอาเรื่องส่วนตัวมาพูด